ซื้อ Camry ตอนไหนคุ้มสุด ซื้อตอนนี้สิจ๊ะ รถคันนี้เนี่ยราคาลงมาหนักมากตอนนี้นะครับ ใครหาอยู่เรียกว่ามาจองกัน แปดเก้าเก้า นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ หมื่นห้าพัน คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ ต้องขอบอกเลยว่าใครที่กำลังหารถใหญ่นะ ผมบอกก่อนเลยว่าชั่วโมงนี้เป็นวันช่วงที่ดีที่สุดเลย เพราะว่าตอนนี้ราคารถมือสองเนี่ยลงเร็วมากนะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถใหญ่ รถตระกูล Camry นะ เรามีรถจีนมาเปรียบเทียบแล้ว แต่ว่าทำให้รถกลุ่มนี้เนี่ย ตอนนี้ราคามือสองเนี่ยกลายเป็นรถที่คุ้มค่าสุดๆเลยลงมาเร็วมากนะ แล้วก็วันนี้คันนี้ที่นำเสนอเนี่ยก็เป็นรถที่สดจริงๆนะครับ รถ Camry โฉมปัจจุบันนะ ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ วิ่งอยู่ แปดหมื่น สีดำ สภาพเนี่ยผมให้ดูเลย รถมือเดียว สวยกริบแบบนี้เลยนะ เชื่อไหมสมัยถ้าเป็นเมื่อประมาณสักเดือน สองเดือนก่อนเนี่ย เก้าแสน กว่า บางร้านล้านนึงก็มีตั้งนะ เพราะตัวนี้ออกห้างเนี่ย ล้านสี่ห้าห้า วันนี้นะ ผมขายแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองวันนี้เจอแล้วนะครับ ผมบอกก่อนนะว่าสภาพแบบนี้ถ้าเป็นสักเดือนก่อน สองเดือนก่อน ไม่มีราคานี้ให้เห็นนะ แต่วันนี้เราจัดมาให้เลยเต็มๆนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับรถสภาพสวยแบบนี้นะ รถมือเดียว ประวัติชัดเจนหมดนะครับ รถวิ่งแค่ แปดหมื่น โล ผมให้ดูเดี๋ยวให้ดูเรื่องของโครงสร้างดูภายใน แล้วเดี๋ยวเราจะรู้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าแค่ไหน เดี๋ยวมาดูเรื่องโครงสร้างก่อนเลย โฉมนี้นะครับ เป็นตัวเปิดตัวปี สองพันสิบแปด ปลายปีนะ แล้วก็ สิบเก้า เนี่ยเป็นปีที่สองที่เขานำเอามาขายนะครับ Camry คันนี้นะ สองจุดศูนย์ G ใช้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับ มีวาล์วแปรผันตัวใหม่เนี่ย วี วี ที ไอ ดับเบิลยู ตัวนี้เป็นวาล์วแปรผันตัวใหม่เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญใช้หัวฉีด ดี โฟร์ เอส ด้วย หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าม้านะ คันนี้ทำเป็นเล่นไป วิ่งดีนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะ เพราะหัวฉีดตัวนี้ใช้ ดี โฟร์ เอส เรียบร้อยแล้ว ฉีดน้ำมันละเอียดเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราบอกให้ก่อนนะ ประหยัดน้ำมันคุ้มค่ามาก รถคันนี้สวยมากนะ นี่ผมให้ดูห้องเครื่องก่อน ห้องเครื่องสวยๆสดๆแบบนี้เลยแล้วก็มาดูเรื่องของโครงสร้างกัน นี่ให้ดูนะ น็อตเดิมหมดนะ สภาพสวยกริบเลย นี่ให้ดู sealer เดิมหมดเลยนะ รถคันนี้สวยจริงนี่ สติ๊กเกอร์ครบ ผมให้ดูเลยนะครับ แล้วก็นี่ให้ดูด้านล่าง น็อตตัวน็อตตัวใน นะสมบูรณ์มากนะนี่ให้ดู ตัวกระโหลกนะครับ จุดสปอร์ตต่างๆคานเดิมหมดนะครับตัวนี้จะบอกให้ก่อนเนี่ยให้มาดูด้านล่างเลยก็ได้นี่ เนี่ยสวยนะเดิมหมดทุกชิ้นนะครับ จะบอกรถคันนี้หน้าเนี่ยสวยมากนะครับตีไปประมาณสักสี่ปีนะวิ่ง แปดหมื่น กิโลปีหนึ่งวิ่งแค่ สองหมื่น โลเองอะ สดจัดเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันด้วยโครงสร้างเป็นไงเปิดท้ายนะครับนี่ อันนี้ดีนะเห็นไหมผมกดปุ่มเดียวเนี่ยมันขึ้นมาแบบไฮโซแบบนี้เลย แต่ไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านี่เป็นฝาท้ายแบบแมนนวลนะแต่ว่าเมื่อกี้เห็นขึ้นไหมนุ่มนวลมากนะครับสมเป็น Camry ดูโครงสร้างฝาท้าย ฝาท้ายนี่เดิมหมดนะเนี่ยดู sealer จะรู้เลย sealer สวย นะครับ สวยหมดนะครับรถสวยจัดเลยนะ แล้วก็มาดูอันนี้คือตัวฝาท้ายนะมาดูโครงสร้างด้านในด้านล่างกัน ผนังด้านล่างอันนี้เกี่ยวได้อ่ะนี่ให้ดูนี่ยางอะไหล่มายางอะไหล่ full size มาเต็มเลยนะสมเป็นรถใหญ่จริงๆนะครับอุปกรณ์เครื่องมือครบแล้วก็นี่ให้ดูนี่ เนี่ยดูยางอะไหล่เหมือนไม่ได้ใช้เลยอะสดมากนะแล้วก็นี่ผนัง เดิมหมดนะครับ รวมถึงผนังด้านในให้ดูเลย สวยๆอันนี้เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ กริปกริปคันนี้ต้องบอกก่อนเลยใครได้ไปโคตรโชคดีและราคาโคตรคุ้มเลยนะครับเราเห็นแล้วนะว่าทั้งฝาทั้งโครงสร้าง สวยหมด ด้านหน้าด้านหลังสวยกริบนะครับเดี๋ยวเรามาดู ภายใน ว่ารถคันนี้น่าใช้แค่ไหนกันนะครับนี่เปิดมาด้านใน สีดำคันนี้เนี่ยข้างในเขาจะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับดูสปอร์ตมากเพราะโฉมเนี่ยจริงๆต้องบอกเลยดูสปอร์ตขึ้นเยอะเลยนะครับเป็น Camry ที่ดูสปอร์ตมากนะครับแล้วรถคันนี้นะครับกุญแจเขาเป็นนี่ smart key แบบนี้นะครับสะดวกสบายพกติดตัวนะครับแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทแค่นั้นเอง นี่ เครื่องยนต์เงียบ นะนุ่มสบายตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะเลขไมล์ เลขไมล์น้อยจัดคันนี้ เลขไมล์วิ่งอยู่ทั้งหมดแปดหนึ่งสามหกสาม แปดหมื่นหนึ่งรถสี่ปี คิดเอาเองปีละ สองหมื่น โลแท้ๆเลย หายากนะสภาพแบบนี้นะครับแล้วเนี่ยดูดิสภาพตรงปกเป๊ะเลยนะคอนโซลคอนโซลสวยลายไม้ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะสวยกริบเลยนะครับ หัวเกียร์พวงมาลัยหนังยังอยู่สภาพที่สมบูรณ์มากนะครับต้องบอกอย่างนี้คืออันเนี้ยตรงปกจริงๆแล้วออปชันตัวนี้เนี่ยถือว่าดีมากนะเนี่ยเบาะไฟฟ้าคู่หน้าตัวนี้ปรับได้แปดทิศทางด้วยนะด้านหน้าของคนขับด้านตำแหน่งคนขับมีด้านหลังให้ด้วย นะขับเดินทางไกลโคตรสะดวกเลยสบายไม่เมื่อยอ่ะเอาเงี้ย นะครับแล้วทัศนวิสัย Camry เนี่ยดีมากกระจกรอบคันนี่ใหญ่นะฮะขับดี บวกกับเครื่องยนต์และเกียร์ที่ทันสมัยมากเลยนะตัวนี้เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าเนี่ยไม่ต้องมานั่งกังวลเลยขับทางขับในเมืองก็ประหยัดน้ำมันขับทางไกลก็ขับดีอัตราเร่งแซงดีมากไม่ต้องกังวลไม่ต้องเผื่อเลยนะครับ ที่สำคัญออปชันต่างๆมาเต็มนะตัวนี้มีจอให้ตัวนี้นะครับกล้องมองหลังมาแน่นอนนะครับตัวนี้ นี่ผมให้ดูนี่นี่มีกล้องมองหลังมาให้นะครับเส้นกะระยะชัดเจนหมดนะแล้วก็ที่สำคัญนะตัวนี้เซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้ด้วยนะครับ อาร์ ซี ที เอ มีให้ อาร์ ซี ที เอ นี่คือเวลาเราจะถอยเนี่ย ถอยออกนะ มีอะไรมาตัดหน้าด้านหลังเนี่ยเขาจะมีเสียงเตือนมาให้ด้วย อันนี้ดีเนี่ยพวกรถหรูนี่จัดมาให้หมด อาร์ ซี ที เอ นะครับ Blind Spot Monitoring มีมาให้กระจกมองข้าง เวลารถมอเตอร์ไซค์มามีไฟช่วยเตือนให้ อันนี้ดีนะครับ รวมถึงพวก อุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆเนี่ยตัวนี้ผมว่าเขาจัดค่อนข้างเต็มนะ คือมาเต็มหมดเลยทุกอย่าง ความสะดวกสบายก็มาครบนะครับ ตัวนี้เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเขามีเป็นนี่ ตัวนี้เป็นที่เก็บของนะ แต่ว่าที่ฉลาดมากเนี่ยผมดูการ layout เขานี่ตัวนี้เป็น wireless charger ให้ด้วยนะ วางโทรศัพท์ไว้เฉยๆ นะ ดีมากเลย แล้วก็แอร์นี่เป็น dual zone นะแยกอิสระสองโซนด้วยหรูหรา ออปชั่นเต็มนะครับ น่าใช้มากนะครับ ด้านหน้าประมาณนี้เราเห็นแล้วนะ ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเป็นไงมั่ง นี่ด้านหลัง ด้านหลังก็ใหญ่โตอลังการ นี่ตำแหน่งที่ผมนั่งเมื่อกี้เลยนะ คุณลูกค้าดูดิ legroom แบบเหลือๆเลยอะ่ะ แล้วก็ headroom สบายๆนะ แล้วก็ที่สำคัญนะตัวนี้ผมชอบมากคือนี่มี private zone มีม่านให้สองข้างนะ กระจกด้านข้างสองข้าง รวมถึงม่านไฟฟ้าด้านหลังนี่ก็สามารถควบคุมได้ จากตำแหน่งของคนขับได้เลยนะนี่ดีมากนะครับ แอร์หลังแน่นอน รถหรูอย่างนี้ต้องมีแอร์หลังมาให้นะครับ นี่แอร์หลังมีมาให้เรียบร้อย นะสองตำแหน่งนะครับ แล้วก็ นี่ ยู เอส บี มีมาให้ชาร์จโทรศัพท์ได้ เอกลักษณ์ Camry อีกอย่างหนึ่งก็คือเบาะไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยนอกจากจะปรับได้ที่ตำแหน่งของคนนั่งด้านข้างแล้วยังสามารถปรับได้จากคนนั่งหลังได้ด้วย เพื่อเพิ่มเนื้อที่นะ อันเนี้ยผมว่าดีนะครับ ปรับได้หมด เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของ Camry เลย Accord เดี๋ยวนี้ไม่มีละ แต่ Camry ยังมีให้อยู่ดีมากนะครับ แน่นอนความสะดวกสบายที่เท้าแขน ตัวนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ มีที่วางแก้วน้ำให้ รวมถึง ด้านหลังเนี่ยตัวเนี้ยสามารถเปิด วางของยาวเข้ามาได้ด้วยนะ เนี่ยดูดิ คือครบจริงนะครับ ต้องบอกว่าครบจริงเลยนะสำหรับ Camry ผมว่าเป็นรถที่เรียกว่า น่าใช้มาก แล้วคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเหมือนรถไฟฟ้านะ ว่าราคาเขาจะตกไหมตอนนี้มันตกมาแล้วนะตอนนี้เหลือแปดเก้าเก้าแล้วเนี่ยตอนนี้คุ้มมากเลย ใครหาอยู่ผมบอกให้เลยราคาเนี้ย ชั่วโมงนี้ต้องโดน รถไฟฟ้าเมื่อเปรียบเทียบกับรถไฟฟ้าคันละล้านกว่า เวลาขายมือสองเนี่ยยังต้องกังวลต่อนะจ๊ะ แล้วก็การบำรุงรักษาก็ไม่แน่ว่าพอหมด warranty แล้วจะเป็นยังไงนะ แต่คันนี้ชัวร์ๆไม่ต้องกังวลนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูประวัติเขาอีกนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ รถคันนี้นะครับ ประวัติไม่ต้องกังวลนะครับ เป็นรถมือเดียวจริงนะครับ รถปี สองพันสิบแปดจดสองพันสิบเก้า นะ แล้วรถคันนี้สำคัญเลยนะครับ นี่ มือเดียวจริงๆนะครับเช่าซื้อผ่าน leasing กสิกรไทยอันนี้มือเดียวจริงๆนะออกห้างเลยนะครับแล้วก็ภาษีเนี่ยไม่ต้องกังวลผมต่อให้เรียบร้อยถึงหกเจ็ดเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าใช้ยาวๆก็ประหยัดภาษีไปปีละ ห้าพัน กว่าบาทนะ หกพัน บาท อันนี้เราต่อให้เรียบร้อยนะถือว่าคุ้มค่านะครับรถคันนี้ใครหาอยู่ผมว่าชั่วโมงนี้ซื้อ Camry คุ้มค่าที่สุดละ นะมันมันลงมาจนถึงสุดทางแล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครมองหาอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ได้มีขายหลักล้านไม่มีแน่นอนตอนนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยเนี่ยผมให้ดูจากนี่เลยนะ จากราคาออกห้างล้านหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นห้าพันบาทและตอนนี้นะครับเหลืออยู่แค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดไปแล้วเท่าไหร่ ห้าแสนกว่าบาทนะครับอันนี้ผมบอกให้เลยตอบโจทย์สุดๆเลยใครหารถกลุ่มนี้ใช้อยู่รีบเข้ามากันอันนี้ด้วยราคานี้ผมบอกคุณลูกค้าฟรีดาวน์แน่นอนเครดิตดีเข้ามาเลยนะครับฟรีดาวน์แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับที่สำคัญผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หมื่นห้าพัน แค่นั้น นะคุณลูกค้าเงินเดือนประมาณ สามหมื่น กว่าสองเท่าก็สามารถ ผ่อนคันนี้ได้แล้วสบายๆมาดูกันนะครับรถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive ของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่เข้ามาที่โชว์รูมเราในทุกๆวันครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ